เสร็จแล้ว ไม่เอาเรือปูก่อน
เห็นไหม
เห็น เห็น
อยู่ตรงนี้
อยู่หา หลุดแล้วไง
ลากไปเรื่อยๆนะ
หลุดยัง
เข้าไปใต้คอน เชือกมีไหม
เชือกแดง
ฮะ
มีเชือกแดงอ่ะ
เอาเชือกแดงมา แล้วผูกตะขอ ดับก่อน
เอาก่อนนะ
ดำน้ำอีกแล้วท่านผู้ชม จับอันนี้ตึง ตึงไอ้กล้องสั่น
มันขยับหน่อยเดียวมันก็เบลอเลย
เออ
ขยับนิดเดียวก็เบลอจับไว้ก่อน
อะไรเบอร์
กล้อง สั่นนิดเดียวก็เบลอเลย
เห็นมากหรอ
มันก็เห็นอยู่
เห็นนะ มีดอยู่ไง ปล่อยปล่อยนี้ ปล่อย กล้องเห็นนะ
เห็น
เอากล้องให้เห็นนะ เห็นป่ะ
เห็น
ช้าๆใจเย็น นี่ของกล้องกล้องเห็น
เห็นแล้ว เห็นอยู่
เห็นชัด
เอาเอาขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน
เห็นไหมเอาเห็นชัดๆกล้องเห็นชัด
หลุดไปแล้ว อ่ะขึ้นมาก่อนดิ
ๆอืม
มาถ่ายบนเรือนี่ เดี๋ยวมันหลุด เดี๋ยวหลุดขึ้นมาก่อน ขึ้นมาค่อยถ่าย โทรไปหาพี่นายไม่แพ้แล้ว
ก่อนนะ
มันหลุดไปแล้วถ้าขอ
เออจับไว้ก่อน นี่สิกว่า
อ่ะจับเดี๋ยวร้อยฮะ
จับไว้ก่อน หาย นี่ครับตัวใหญ่นะครับ ประมาณสิบบวก กำลังจะลอยนะครับท่านผู้ชม กล้องเมื่อกี้กล้องเห็นชัดเปล่าก็ไม่รู้จับไว้เหยียบเหยียบใจไว้ เอามึง ร้อยย้ายถูกไอ้เหงือกตัวนั้นนะ เดี๋ยวนะครับ ประมาณสิบสามสิบสี่ ครับเห็นไหมครับ ชัดๆ
ไปไหนวะ
ลงปะกะทีสิ จะมืดหน่อยนะครับท่านผู้ชม นี่ไม่ยาว ไม่ยาวไหม มืดนะครับ นาย เราไม่แพ้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครับ ตัวนี้ เก้ายกเลย นี่ครับ สูง เท่าไหร่ครับเนี่ย ประมาณเท่าไหร่ ประมาณ
สิบกว่า
สิบกว่า สิบบวกเอาไปโยนมึง ไหลมึงเออ
ทางนี้
นะครับ นะครับ เออกูก็วางผ้า
มันไปไกลปะ
อันนี้ ครับอันนี้ไม่ใช่ เห็นไหมครับ เป็นฝายกั้นแม่น้ำ ปิงนะครับ อันนี้เป็นฝายที่หนึ่ง ของ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ข้างบนจะเป็นกำแพงเพชรเขาเอาฝายมากั้นน้ำไว้ทดน้ำเพื่อให้ ชาวไร่ชาวนาได้เอาน้ำขึ้นไปข้างบนโน่นนะครับขึ้นไร่ขึ้นนาไปไปงด ดูนะครับตอนนี้อย่างกับน้ำตกนะฮะเสียงคล้ายๆอย่างกับน้ำตกเลย มีคนมาตีเบ็ดกันตกเบ็ดกันเยอะครับตอนเย็นๆมันน่าท่องเที่ยว อย่างกับน้ำตกเลยนะครับ ทางโน้นจะเป็นกว้างเลยนะครับเพราะว่าฝายมันพัง นะครับฝายพัง เขาเรียกว่าฝาย มหาโพธิ์นะครับหรือ อะไรอ่ะ วัด อะไรเขาดินเหนือ นะวัดเขาดินเหนือ นะครับมีเขาดินเหนือเขาดินใต้ดูนะครับ ดูเห็นน้ำไหมครับท่านผู้ชม ดูนะครับน้ำไหลปรี๊ดเลย นี่ไงน่าเล่นไหม ดูนะครับนี่ไม่ใช่น้ำตกนะครับฝายมันพังครับนี่ พังอันยังใหญ่เลย นะครับนี่แม่น้ำปิง มาจากกำแพงเพชรนะครับน้ำนี่ นะครับดูดิครับ น้ำไหลปริ๊ดๆเลย แล้วก็ไปค่อยเรื่อยไปเรื่อย นะครับ เห็นไหมครับ เสียงน้ำไหลซ่าๆเลยนะครับ เพราะฝายมันแตก นะครับฝายพัง มีคนทอดแหด้วยนะครับ นะครับก็ อ่า วันนี้ก็ได้น่าจะได้สองแต้มนะครับ ทั้งหมด ก็สองตัวก็ยี่สิบห้ากิโล นะครับที่แม่ค้าเอาไป แต่ว่า ลุงน้อยจะแพ้ต้มหรือเปล่าไม่รู้ นะครับต้มยังเก็บเบ็ดไม่เสร็จอยู่แควแม่น้ำน้อย กับ ไทยอุบลนะครับ ลุงน้อยได้สองตัว ยี่สิบห้ากิโล น้องต้มว่าไง นายด้วย อย่าเอามาเยอะนะวันนี้ เอาชนะกันหน่อยเดียวก็พอ น้องต้อม ลุงน้อยได้ปลากดตัวละ สิบสามโล ปลาขาวสิบสองกิโล นะครับอันนี้ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวเราเก็บเบ็ดอีกไม่กี่ตัวนะครับเบ็ดเหลืออีกหน่อยเดียว เดี๋ยวเราไปสรุปบนรถกันเนาะ วันนี้ก็มาน้องส้ม ครับก็ ก็ ลุงน้อยก็ ไอ เมื่อวานนี้ถ่ายคลิปไป ขอโทษด้วยนะครับที่ มันดับดับติดติดโทรศัพท์ผมมันร้อนหรือไงไม่รู้มันจึงตัดนะครับ จึงไม่ไม่เห็นภาพนะครับลุงน้อยก็ถ่ายไปก็เพลินเลยไม่ได้ดูว่าโทรศัพท์มันตัดเลยไม่มีไม่มีภาพมีแต่เสียงภาค นะครับอันนั้นก็ขอโทษด้วยตอนนี้กำลังแก้ไขอยู่ สงสัยจะเอาอีกเครื่องนี้ไปหาลุงตู่ไงไม่รู้เลย หาลุงตู่เพราะลุงตู่ ตั้งโรงรับจำนำ จะจำนำมันนะ ตรงนี้เรามีวะ มีมั้ย
ได้อยู่มั้ง
ไม่มีครับอันนี้ก็ ดูไปเรื่อยๆนะครับอยู่ตามเกาะ น้ำสวยมากแต่น้ำตื้นนะครับน้ำตื้นน้ำไม่มิดหัว นะครับน้ำตื้นหน่อยเดียว ครับเดี๋ยวลุงน้อยก็เก็บเบ็ดกลับบ้านนะครับ ปรากฏว่าน่าจะได้สองตัวเพราะดูวิ่งขึ้นมาแล้วไม่มีสักตัวเดียว นะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปที่รถนะครับ
เดี๋ยวจะเก็บได้ผมสั่งให้ใส่ตะกร้าไว้อะ เวลาผมไปอยู่บางบัวทองเนี่ยใส่ตะกร้าไว้นะย่า
อะไร
ไอ้พวกผ้าถุงอะ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวเต็มตะกร้าแล้วโทรบอก
อ๋อกี่กี่วันมาที
บางทีก็สิบวันทีก็ แล้วแต่
ครับก็วันนี้ก็สรุปว่าลุงน้อยได้สองตัว
เฮ้ย
นะครับได้สองตัวแต่ก็ตัวไซส์สวยนะครับ สองตัวยี่สิบห้ากิโล นะครับปลากดหนึ่งตัวปลาขาวหนึ่งตัว ก็ขออภัยเล็กน้อยเพราะว่าด้ามขากล้องหัก เดี๋ยวต้องไปทำใหม่และอีกอย่างหนึ่ง เมื่อวานนี้ คลิปเมื่อวานนี้ที่ออกไป ผมก็ไม่รู้ว่าโทรศัพท์ผมเป็นอะไร ได้ยินแต่เสียงลุงน้อยภาคตัวไม่มองภาพไม่เห็นไม่รู้เป็นอะไรอยู่ๆก็ช็อตไปเฉยๆนะครับก็เดี๋ยวจะไปปรับปรุงให้ดีๆนะครับ อันนี้ก็คือว่าอันนี้ก็วันนี้ก็มากับน้องส้มวันเมื่อวานซืนก็ไปกับน้องส้ม ไปไปไหนๆก็ไปกับน้องส้มนะฮะน้องส้มสบายๆนะครับ <laughs> นี่ เอฟ ซี มาจากบางบัวทองมา หาแม่ที่เขาที่บางบัวทองนะฮะก็ขอขอบคุณครับสำหรับ หมายต่อไปก็น่าจะเป็น สระบุรีนะครับแก่งคอย นะครับที่ว่าจะไปกันวันพรุ่งนี้ นะครับอันนี้ วันนี้ก็ได้สองแต้มว่าไงต้อม สู้ได้หรือเปล่า ก็ไทยอุบลน่ะ อย่าเกินสามนะ แต่ถ้าชั่งกิโลเอานะ ครับเมื่อวานนี้ตัดคลิปไปก็ลืมดูไปเพราะว่าโทรศัพท์มันตัด ลุงน้อยสงสัยจะต้องยูเทิร์นเครื่องนี้แล้ว สงสัยจะพาไปหาลุงตู่นะลุงน้อยอะ ลุงตู่บอกว่า จะสั่งโรงรับจำนำมา จำนำแม่นะ อยู่ๆก็ตัดหรือมันร้อนยังไงก็ไม่รู้ไม่ทราบนี้นี้ยังไม่เห็นตัดอะไรเลยเกียร์เก่าสงสัยมันร้อนกูเพิ่ง ถอดจากชาร์จอ่ะ นะครับวันนี้ก็วันนี้ก็ เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ ติดตามในเพจ ของลุงน้อยด้วยแล้วก็ใน YouTube นะครับช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงน้อยด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ จะได้ดูปลาตัวใหญ่ๆปลากดปลาขาวต่อไป ก็ขอสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน